สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้านะครับต่อจาก อี พี ที่หนึ่งที่เราได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง click หนึ่งสองห้า ไอ ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายครับ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณด้าน หลังของ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับ น้ำมันเฟืองท้ายก็จะเปลี่ยนทุก หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องมือที่เราใช้ก็คือมีประแจรวม มีน้ำมันนะครับ น้ำมัน น้ำมันมีอยู่สองความหนืดนะครับ ก็คือ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ และก็เบอร์ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ ใช้เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์ใดก็ได้นะครับ วันนี้เราจะใช้เบอร์ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายก็คือก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ก็คือน็อตตัวถ่ายก็คืออยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็น็อต ตัวเติมนะครับ ก็จะมีสองตัวนะครับ ก็จะมีแหวนรองทั้งสองตัวนะครับ ต่อไป เรามาใช้ประแจรวมนะครับ เบอร์สิบสองครับทำการคลายน็อต จะสังเกตเห็นว่า น้ำมันเป็นสีดำนะครับ แสดงว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายครับ เกิดจากการสึกหรอของเฟืองเกียร์ที่อยู่เฟืองท้ายของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ในส่วนของน็อตก็จะมีแหวนรองอยู่นะครับ เป็นแหวนทองแดงนะครับ ซึ่งก็จะทนมากนะครับ ปริมาณที่ใช้ในการเปลี่ยนถ่ายก็จะ ใช้ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะครับ อันนี้น็อตเป็นตัวเติมนะครับ เวลาเราคลายน็อตนะครับ แล้ว แล้วก็ขยับแหวนรองออกมาด้วยนะครับ ตัวเติมก็จะมีแหวนรองที่เป็นทองแดงเหมือนกันนะครับ ต่อไปทำการเช็ดทำความสะอาดน็อตนะครับ ต่อไปขันน็อตด้วยมือนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ ขันให้แน่นด้วยมือนะครับ ไปทำการเช็ด ต่อจากนั้นครับ เราก็ มาตัด ตัดปลายนะครับ เพื่อที่จะ เติมน้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปนะครับ น้ำมันที่เติมก็ มีปริมาณเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะครับ น้ำมัน ใช้ เอส เอ อี สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ หรือ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ก็ได้นะครับ ความหนืดมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ใช้ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ แต่วันนี้ก็เลือกใช้เบอร์ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ เติมจนหมดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะครับ อ่า จะสังเกตเห็นว่ามีน้ำมัน อ่า ไหลออกมานิดหนึ่ง แสดงว่าเต็มแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะปิดน็อตได้เลยนะครับ ใช้ประแจรวมเบอร์ สิบสอง นะครับ ทำการขันให้แน่น หรือเช็ดนะครับ เช็ดทำความสะอาด ง่ายๆนะครับ ในการบำรุงรักษารถจักรยานยนต์นะครับ โดยเฉพาะรถสกูตเตอร์ หรือว่ารถเกียร์อัตโนมัตินะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านครับ ขอบคุณครับ